วัสดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับเกม Jujutsu Shenanigans กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะมารีวิว Naoya นะ อันนี้เป็นตัวละครมาใหม่นะครับ แล้วผมบอกตรงๆเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยโคตรขี้แอคนะน้อง ผมผมเข้ามาเล่นตอนแรกอะผมก็ไม่รู้หรอกมันคือตัวละครอะไรนะครับเพราะผมไม่ได้ตาม เจ เจ เค ต่อแล้วเว้ยผมดอง เจ เจ เค เอาไว้อยู่นะครับรอให้อนิเมะมันมาถึงช่วงโกโจ วี เอส ซึคุนะก่อนแล้วค่อยไปตามดูรวดเดียวจบนะครับเพราะงั้นผมเลยไม่รู้นะว่าตัวละครนี้มันมาจากไหนนะครับแต่มันขี้แอคมากน้องซึ่งความขี้แอคของเขามันทำให้ผมอยากจะเล่นตัวนี้มากนะครับตัวโคตรเท่เลยเฮียคือมันขี้แอคยังไงเดี๋ยวพวกคุณก็ดูเองแล้วกันนะฮะมาอย่างแรกเลยผมขอพูดถึง passive ของ Naoya ก่อนแล้วกันนะ passive Naoya หลักๆจะมีอยู่ทั้งหมดสอง passive นะครับ passive อย่างแรกเลยจะอยู่ที่ เอ็ม วัน ของเขานะ เอ็ม วัน ของเขาเนี่ยมันจะต่อยได้แค่รูปแบบเดียวนะครับคือต่อยไปได้แค่ข้างหน้าเนี่ยต่อยไปได้แค่มันกระเด็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถต่อย down slam ได้นะ เนี่ยต่อย down slam ไม่ได้นะครับต่อยงัดขึ้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เอ็ม วัน ของ Naoya ทุกครั้งที่เราต่อยครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะกระจกนะครับเห็นปะเป็นสถานะกระจกตรงนี้เนาะถ้ามันเต็มเมื่อไหร่ตัวเขาก็จะกลายเป็นกระจกนะครับซึ่งกระจกเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับคือเหมือนติด stun ยืนนิ่งๆอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะเข้าไปตีอ่ะหรือจนกว่าสถานะกระจกมันจะหมดไปเองนะครับเนี่ยดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บติดกระจกถ้าเกิดเราเข้าไปต่อยมันก็จะต่อ combo ได้เลยนะครับแล้วฮิตแรกที่เราไปต่อยเนี่ย damage ของเรามันจะคูณสามเลยนะครับคือ damage แรงขึ้นคูณสามอ่ะก็ถือว่าเป็น passive ที่โกงอยู่นะไอ้ passive กระจกเนี่ย passive อย่างที่สองของ Naoya เนี่ยจะอยู่ที่ dash นะครับ dash ของ Naoya จะสามารถ dash ได้สองครั้งนะครับ เนี่ย dash ได้สองครั้งนะแต่แลกกับการที่เขาจะไม่สามารถ dash เปิดได้นะครับถ้าเกิดว่าเรากด W แล้วกด Q เนี่ยมันจะเป็น dash พุ่งเหมือน dash ข้างอะครับไม่ใช่ dash พุ่งเข้าไปต่อยเขาเนาะ passive ทั้งหมดของ Naoya ก็มีประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็น skill นะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการกระโดดกลับหลังแล้วก็พุ่งไปเตะคู่ต่อสู้นะครับซึ่งถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขาโดนเตะเนี่ยเขาก็จะกระเด็นออกมานะครับแล้วก็ติดสถานะกระจกด้วยนะสถานะกระจกของ skill หนึ่งเนี่ยมันติดเยอะมากนะครับคือเตะไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันขึ้นเกือบเต็มเลยนะครับถือว่าขึ้นมาเยอะมากนะแต่ว่ามันขึ้นแค่ฮิตแรกนะครับ เนี่ยเตะฮิตที่สองมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับจะขึ้นแค่ฮิตแรกนะ skill หนึ่งเนี่ยบล็อกได้นะครับแล้วก็มีท่าปิด Q นะท่าปิด Q ของ skill หนึ่งไม่มีอะไรมากครับถ้าเตะโดนก็จะกระเด็นไกลขึ้นแค่นั้นเลยครับต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองกดแล้วมันจะเป็นการใช้มีดเนี่ยแทงไปข้างหน้านะครับซึ่งถ้าเกิดมันแทงโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback ออกไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็โดน damage ไปอีกนิดเดียวนะครับคือเบามากแต่ว่า skill มีดเนี่ยมันมี passive ติดมาอีกสอง passive นะครับ passive อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเราแทงซ้ำคู่ต่อสู้รอบที่สองเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติดเลือดไหลนะครับดูนะ นี่เลือดมันจะไหลอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราแทงซ้ำครั้งที่สองเนาะแล้วเลือดไหลของ skill สองเนี่ยผมบอกเลยว่าไหลโคตรนานนะครับคือแรงมากไอ้เหี้ยเนี่ยครึ่งหลอดนะครับโคตรแรงไว้เลือดไหลแต่ข้อเสียของเลือดไหลคือมันฆ่าคนไม่ได้นะ <laughs> คือ skill สองเนี่ยมันแทงคู่ต่อสู้ไม่ตายนะครับเนี่ยแทงไม่ตายนะเลือดไหลก็ไม่ตายนะครับ ส่วนความสามารถอย่างที่สองของ skill สองนะครับทุกครั้งที่เราแทงคู่ต่อสู้ไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขาใช้ skill เขาก็จะติดเลือดไหลสองครั้งนะครับเนี่ยปะติดเลือดไหลสองครั้งนะ damage ไม่แรงมากนะครับแต่ข้อดีคือมันฆ่าคู่ต่อสู้ได้นะครับ เนี่ยดูนะปึ๊บเห็นปะฆ่าคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับอ่ะ skill สองก็มีประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สามนะ skill ที่สามเนี่ยมันเป็น skill ล็อกเป้าเนาะซึ่งเราจะกดได้ก็ต่อเมื่อเราหันหน้าหาคู่ต่อสู้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้หันหน้าหาคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะกด skill สามไม่ได้นะครับอ่ะ skill สามนะ skill สามเนี่ยกดแล้วมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ warp หลอกอีกสองครั้งจากนั้นก็จะต่อยคู่ต่อสู้นะครับเนี่ยพุ่งวับวับแล้วก็ต่อยนะครับซึ่งท่านี้ทุกครั้งที่เราต่อยโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติด stun แป๊บหนึ่งนะครับเราสามารถต่อยต่อ combo ได้นะ เนี่ยพอต่อยเสร็จก็ต่อยต่อ combo ได้เลยนะครับแต่ถ้าต่อแบบปกติมันต่อไม่ถูนะท่านี้คือเราไม่สามารถต่อยหนึ่ง สอง สามกดสามต่อได้นะครับทำไม่ได้มันจะต่อได้ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้กลายเป็นกระจกอะครับแล้วเราค่อยกด skill สามพุ่งเข้าไปต่อเอาหรือไม่ก็เราต้องใช้หลอกคู่ต่อสู้เอาอะครับคือแบบปั๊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 บอย่างนี้ครับผม <laughs> มันเร็วอะท่าเนี้ยมันสามารถเข้าหลังคู่ต่อสู้ได้นะครับอย่างเงี้ยเห็นปะแต่ต้องหันเมาส์คุมเอาเองนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็หลอกไม่ค่อยได้หรอกฮะถ้าเกิดอีกคนนึงเขา reflex เร็วยังไงเขาก็หันมาบล็อกทันนะครับถ้ามันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะท่านี้หรือผมอาจจะใช้ไม่เป็นเองไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้แต่ท่าแม่งเท่นะบวกกับท่านี้มันมีแอนิเมชันปิดคิวด้วยนะครับแล้วแอนิเมชันปิดคิวเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวไอ้เชี่ยดูนะ ปึ๊บตายปะเนี่ย อ่ะตายไปไปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นแบบต่อยแล้วก็ไอ้นี่อ่ะแบบเสยผมอ่ะโอ้โคตรเท่ไอ้เหี้ย นี่เป็น skill เดียวเลยที่ทำให้ผมอยากจะรีวิวตัวเนี้ยไอ้เหี้ยเท่ชิบหายเออท่าสามเนี่ยบล็อกได้นะแล้วผมลืมบอกทุกครั้งที่เราต่อยที่สุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะกระจกด้วยนะครับเนี่ยติดสถานะกระจกนะแต่ติดขึ้นมาไม่เยอะมากนะครับและกับการที่มันติดทุกครั้งที่เราต่อยเสร็จเลยนะอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับโอเค skill ที่สามก็ประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สี่นะ skill ที่สี่เนี่ยมันใช้ได้สองแบบนะครับแบบแรกจะเป็นการกดตอนที่คู่ต่อสู้เขายังไม่เป็นกระจกเนาะเนี่ยดูนะ นี่ skill สี่แบบแรกเนี่ยมันจะเป็นการ warp แล้วก็ใช้หลังมือเนี่ยฟาดคู่ต่อสู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราฟาดโดนเขาก็จะเตะคู่ต่อสู้ knock back ออกไปนะท่ามันก็มีแค่นี้แหละครับ skill นี้บล็อกได้เนาะไม่มีท่าปิดคิวด้วยนะครับส่วนแบบที่สองเราต้องใช้ตอนที่คู่ต่อสู้เขากลายเป็นกระจกแล้วนะครับนี่พอเป็นกระจกปุ๊บเราก็กดสี่ใส่เขาเลยนะครับ นี่ตอนเรากดสี่ใส่คู่ต่อสู้ตอนที่เขาเป็นกระจกเนี่ยมันจะเป็นการใช้หลังมือฟาดหน้าคู่ต่อสู้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าฮิตที่สองเนี่ยมันจะไม่เตะแต่จะเป็นการ warp ขึ้นไปแล้วก็โยนคู่ต่อสู้ลงมาแทนนะครับ เนี่ยดูนะปึ๊บ warp แล้วก็โยนลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะท่าสี่ skill ทั้งหมดของ Naoya ก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น rank นะ
A few moments later.
เออมาฮะแมตช์แรกผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วนะครับก็ตั้งแต่ลงคลิปไปล่าสุดก็ไม่ได้เข้ามาแตะอีกเลยอ่ะอันนี้เพิ่งกลับมาเล่นครั้งแรกนะครับแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะฮะผมรู้วิธี combo ตัวนี้แล้ว อ่านี่ไงวิธี combo น้องอืมกูฝึกมาแล้วไอ้เชี่ยก็กูจะทำติดโคตรนาน เออ ฮึบฮึบฮึบปัดอีกทีนึงอืมแรงนะแรงนะถึงจะไม่แรงเท่าตัวอื่นก็เหอะ combo มีแค่นี้ครับตัวมันไม่มีอะไรมากนะครับแต่ถ้าไม่ได้ต่อ combo ยากนะ ทำไปเล่นไปมันต่อยากจริงนะครับทำอะไรเนี่ยเพื่อน เรียบร้อยฝันดีครับน้องไม่บล็อกด้วยเออ ว้าได้มันละแอค เออ ไอ้เหี้ยไอ้อดแอคเลยกู เอาแล้วทำอะไรเนี่ยเพื่อนตัวชื่อนี้เอ็นแหลกโคตรเยอะนะครับมันเยอะมากเลยเว้ยตัวมันผมไม่รู้ว่าตัวมันโกงหรือเปล่านะแต่เล่นยากมากเลยนะครับผมโอ้ยเชี่ย นี่ทำอะไรเนี่ยเพื่อนมันไม่ทูน้องดู อืมอืมกูก็ไม่ทูเหมือนกันเพื่อน เรียบร้อย โอ้ย โอ้ยไม่โดนแล้วทำอะไรนี่เพื่อนอยู่ๆก็ตวัดมือตวัดมือทำไมน้องเอ็นแหลกมันเยอะโอ้โหแล้วทำไมทำผมส่วนไม่ทันวะตะกี้ไม่รู้อะเรียบร้อย อืม ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย ฮึบอืม เออตวัดมืออีกรอบนึงอุ้ยต่อยได้ตะกี้เรียบร้อยนะน้อง อืมเก็บ stack ไว้ก่อนนะครับเขากลายเป็นกระจกเมื่อไหร่เขารู้เรื่องเลยนะเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหชิบหาย เอ้าเราทำอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้ย อุ้ยไม่ warp ด้วยนึกว่าจะพุ่งมาต่อยต่อไม่เป็นไรเพื่อน ฮึบ เรียบร้อยมึงตาย อืมว้ายมันได้อย่างงี้สิ เฮ้ยผมบอกเลยว่าตัวโคตรเท่นะ เดี๋ยวตัวละครที่เท่ที่สุดในเกม ฮึบฮึบ เอออืม skill สามจะไม่มีอ่ะให้เขาเป็นกระจกก็ไม่ได้อะไรนะครับ เก็บเอาไว้ก่อนแล้วทำไมกู delay มันเทปโอ๊ย เรียบร้อย skill มันกดมั่วไม่ได้เพื่อนหยุดกดมั่วสักทีเหอะตัวนี้เอ็นแลกเยอะจริงน้อง เฮ้ยโอ้โหชิบหายกะจะต่อยสวนพอดีเอาเรียบร้อยทำอะไรนี่เพื่อนเออทำอะไรน้องเรียบร้อยฝันดีครับน้องอืมเออ ว้าย ผมว่าใช้ได้เลยว่ะตัวละครนี้อุ้ยเล่นสนุกนะถ้าเกิดว่าเราได้ combo อ่ะถึงจะ combo ยากไปหน่อยก็ใช้ได้เลยนะน้องถ้ากูได้ combo นะอืมเนี่ยอย่าให้พี่ได้ combo น้องอุ้ยขอต่อยฮิตเดียวขอต่อยฮิตเดียวโอ้ยมันแดดอ้อมหลังมาโดนหลังกูสุดยอดไปเลยเพื่อน เอาท่าอะไรวะไม่รู้จำ skill มันไม่ได้เหมือนกันนะตัวนั้นไม่ค่อยเจอเออเรียบร้อยเอ้ย อืมฟรี combo น้อง อืมอืมอืม มีต่อ combo อืมหันช้าเกินมันต่อยากนะครับโอ้ยท่าอะไรวะเนี่ย จำ skill มันไม่ได้โอ้ยจำ skill มันไม่ได้ ฮึบเรียบร้อยเออโอ้โหมันพลาดหรือว่าเกมนี้มันต่อยแค่สี่ครั้งไม่ใช่ห้าครั้ง เอ้าทำอะไรเนี่ยเอ้าโอ้โหต่อยไม่โดนไอ้เชี่ย พุ่ง อึ๊บอืม ฮึบเรียบร้อย อืมเฮ้อแล้วก็ตามด้วยจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอยู่นี่เนาะ โอ้ย เชื่อไอ้คนนี้เขาตามผมไม่ทันแล้วเรียบร้อยแล้วมันเปลี่ยนตัวอีกแล้วเฮ้ยฮัลโหลมันจะเปลี่ยนได้ทำเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรท้อโอ้ยเปลี่ยนตัวในแรงได้โอ้ โอ้โหแล้วผมลืม skill ตัวนี้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้จำได้ว่าสวนได้เออสวนได้แต่กูสวนไม่โดนไง อือหือ มันโอเคหมดแล้ว อ๋ออันนี้โอเคอันนี้บังคับดึง โอ้ต่อยสวนไม่ทัน โอ้ย โอ้แล้วทำไมกูบล็อกไม่โดนวะเฮ้ย อึ๊บ ไอเอา เอา ไม่รู้อะอืม โอ้ ไอเชี่ยผมลืมแป๊บนึง แป๊บนึงนะตะกี้ยังตกใจกับที่ผมทำตะกี้อยู่นะครับไอ้เจ้ยเฮ้ยแม่งกดสามแล้ววับไปวับมาโอ้ยโอ้ยแล้วตายไปเนี่ยกูไม่ตาย เออมึงดูปั๊บปั๊บเป็นไงมันบล็อกไม่ทันแน่นอนเว้ยถ้ามันไม่เคาน์เตอร์ตะกี้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวกูเร็วเกินน้องโอ้ยตายเลยไอ้เชี่ยไอ้ผมว่าเขาเปลี่ยนตัวมาแก้ผมแน่เลยว่ะเขาอาจจะบล็อก skill สามผมไม่ทันนะครับเนี่ยเห็นป่ะ skill โอ้ยคนบ้าอะไรกดแทงแต่บ้านเลยเว้ยฮัลโหลปกติก็ต้องพุ่งเข้ามาแทงใกล้ๆไม่ใช่เหรอเพื่อนโอ้โหโดนกูด้วยเว้ย เอ้าโอ้โหนึกว่าเคาน์เตอร์นะตะกี้แต่มันไม่ใช่เคาน์เตอร์วะ เคาน์เตอร์วะเนี่ยไม่ใช่เว้ย อือหือ โอ้ยเชี่ยแล้วทำไมไม่โดนหลังวะเอ้าเอ้าโอ้โหเชี่ยไปหนึ่งนะ ผมต้องใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆเล่นก่อนสมาธิไม่มีเลยตอนนี้ เออนั่นแหละเพื่อน เออโดนไปก่อนน้องอ๋อแล้วหลุดทำไมอ่ะเพื่อนตะกี้ ใช้หลุดทำไมฮะหืมเออ damage มันโคตรเบาเลยเว้ย combo พี่อ่ะถ้าไม่มี skill เนี่ย เออตอดไปก่อนนะฮะเก็บ stack เอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ stack กูพร้อมแล้วมึงตายแน่น้องนี่ไงพร้อมแล้วนะเริ่มพร้อมแล้วน้องเพราะว่าผมต่อยเขาอีกทีเดียวคือเรียบร้อยเลยนะครับ อืมไม่ทูสุดยอดไปเลยน้องโอ้ย โอ้โหโดนต้อนอัดกำแพง เรียบร้อยผมจะหลอก ไปจุ๊บปั๊บ นี่ไงโดนกูหลอกไอ้เหี้ย เออเอออืมโดนหลอกเคาน์เตอร์น้องเรียบร้อยไม่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วกูแดดพลาดอืมโดนคืนเลยน้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยอัดกำแพงโอ้ย อย่าให้กูหลุดไปได้เลยเพื่อน โอ้โหแล้วผมบล็อกไอ้เชี่ยผมเอาบล็อกออกเร็วเกินว่ะ หนึ่งนะ คือเรียบร้อยมึงตายไอ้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 มองไม่ทัน แกนี่ช้าเป็นบ้าเลยวะไอ้น้อง ไอ้เหี้ยไอ้ skill แม่งเขียงแต่ถ้ากดติดอะคือแบบมันหลอกได้เว้ยโอ้ยอ๋อแล้วแต่กี้อะไรอะเพื่อนเคาน์เตอร์เหรอ เคาน์เตอร์อะไรน้อง เฮ้ยเอาเรียบร้อยปล่อยบล็อกอืม two combo นะบอกเลยเออตอนนี้ผมเริ่มทำติดแล้วนะครับเริ่มชินวิธีหันหน้าออกแล้วเว้ย โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ต่อยเขาอีกทีเดียวเขาเรียบร้อยเลยนะครับนั่นแหละ จี จี ครับน้อง พยับปั๊บปั๊บไม่ใช่เป็นกระจกแต่กูก็หลอกพวกมึงมองกูไม่ทันอยู่แล้วน้องเออ จี จี ครับเพื่อน อุ้ยเชื่อไอโซวานหัวเม็ดหนึ่งอ่ะ
Spike down A.
มันเหลือเลือดอยู่ห้า
เดินเข้ามาดิ
เฮ้ยโซว่าซื้อเกาะอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มึงเดินเข้ามาดิมึงทำเหี้ยอะไร
โอเคมาผมว่าผมเล่นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะติดนิสัยขี้แอกของไอ้เชี่ยที่มาช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้นะวิธีพูดอยู่ๆผมมันก็เปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะคือแบบมันมาจากคลิปที่แล้วครับไม่ใช่คลิปที่แล้วคลิปมันนานแล้วเป็นคลิปของไอ้ จากลิมบัตอะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว หอยเล่งอะไรสักอย่างนึงไอ้เหี้ยชื่ออ่านยากชิบหายเลยน้องผมไปนั่งอ่านเม้นมาแต่ละคนนี่คือบอกชื่อมันไม่เหมือนกันสักคนเลยนะครับบางคนก็บอกเล่เฮงบางคนก็บอกเหลยเฮงเออช่างมันแล้วกันผมเรียกว่าเลเฮงแล้วกันนะเพื่อนผมบอกว่าชื่อเลเฮงก็ผมก็เรียกว่าเลเฮงแล้วกันนะครับ เออแล้วกูตายวะเนี่ยไม่ตายผมลืมเกมนี้มันไม่มี one shot combo นะครับแล้วผมเองก็ยังมีหลุด combo อยู่ด้วยเรียบร้อยน้องกดทำไมเพื่อน skill นั่นน่ะหึ เออกดทำไมน้อง เฮ้ย เรียบร้อยฟรี combo เออเออ อืมปิดคิวเอาไม่ตายเอาเรียบร้อยฝันดีครับน้องมึงอะตายไปแล้วเพื่อน <laughs> ลืมอะไรไม่หรือเปล่าน้อง skill กูมันมี passive เลยเชื่อยิ่งใช้ skill เลือดยิ่งลดเลยโคตรโกงเลย skill passive ของท่าสองอะ กด skill ทีเลือดลดอันนี้โกงจริงนะผมว่าบางคนเขาไม่รู้ไง เหมือนคนนี้เขาน่าจะไม่รู้นะครับว่ามันฆ่าคนได้ไอ้เชี่ย พุ่งเรียบร้อยนั่นแหละน้อง เออแล้วกูกดมีดไม่ติดด้วยนะ ฮึบ เรียบร้อย เฮ้ย สวย เออโดนไม่อ่อนนะฮะ damage โคตรเบาเลย เออ เอาเรียบร้อยวะมาทำไมเนี่ยเพื่อนหืโดนต่อยชุดเดียวเป็นกระจกนะน้องโอ้ยโอ้โห โอ้โหชิบหาย โอ้ไม่มีหลุดด้วยโอ้ย พุ่ง โอ้ย โอ้ยเจ็บคอ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วคอของฉันไม่ถูอีกไม่เป็นไรน้องก็บอกค้างถึงจะไม่ชิน เอ็ม วัน เกมนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ เอ็ม วัน ของเขาอ่ะนั่นแหละน้อง อืม ตายวะไม่น่าตายแต่ผมได้ free combo เออไม่ถึงด้วยถ้าถึงตะกี้แล้วมึงตายน้อง อืมโอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอตายเพื่อน นั่นแหละเพื่อนตายเหอะฝันดีครับน้องเสียดายตัวนี้มันไม่มีโหมดอ่ะผมไม่รู้นะว่าในเรื่องมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำมันอยู่ภาคไหนอาจจะเป็น movie มั้งเนี่ย หรือเปล่าไม่แน่ใจไอ้เชี่ย แต่กูได้ free combo แล้วน้องเออ สวย โหครึ่งหลอดแรงนะ เอาเรียบร้อยทำอะไรเพื่อน เอ็ม วัน เล่นทำไม เอาเรียบร้อย <laughs> พุ่งมาทำไมพุ่งมาทำไมน้องผมว่าผมชนะแล้วแหละผมต่อยเขาได้เขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยขออีกชุดหนึ่งเขาตายแล้วนะครับ ไอ้เรียบร้อยอืมจีจีครับน้อง ไอ้เหี้ยกูชอบจริงเลยนะปิดคิวตัวเชี่ยนี่เนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างเท่โอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวใหม่นะเล่นสนุกดีนะครับตัวนี้แต่มันอาจจะเล่นยากไปนิดนึงนะผมไม่รู้ว่าผมอาจจะเล่นไม่เก่งเองก็ได้นะครับก็นั่นแหละช่างมันเถอะเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย